โอเคครับ ก็วันนี้ก็น้ำท่วมบ้านพี่นะครับ ทุกคนเออ พี่นอนอยู่ดีๆ พี่ว่าน้ำอะไรเปียกๆนะครับ ทุกคนเออพี่รีบตื่นเลยอะครับ ทุกคน เข้าห้องพี่เลยนะครับ ทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูครับในในห้องนะครับ ตอนตอนน้ำแห้งนะครับ ทุกคนเออ โอ้โห ทุกคนดูสิ นี่ทุกคนถนนนะสูงนะทุกคนนี่ น้ำเต็มป่ายางบ้านพี่เลยครับ ทุกคนเออตอนเช้านะครับ ที่สงขลานะครับ โอ้โห ทุกคนดูสิ นี่ทุกคนดูดูน้องผม นี่ทุกคน โอ้โห เล่นน้ำมาแล้วครับ ทุกคน นี่
วัดโจก
นี่ทุกคนทางเข้าบ้านผมนะครับ ทุกคน
เลยว่าเราได้
นี่เห็นไหม น้ำเต็มหมดแล้วครับ ทุกคน โอ้โห
เยี่ย
นี่ทางเข้าบ้านผม โอ้โห
คน
ตรงนี้ครึ่งประมาณหัวเขานะทุกคนเออตรงเนี้ย
จมมากเลยทุกคนลึกมาก แล้วมันก็ไปโรงเรียนไม่ได้ด้วยนะ
เด็กกระโปงนะเด็กกระโปง อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูหน้าบ้านนะครับ ทุกคน อ่ะตามมาเลย
ไปกันเลย
นี่ทุกคนดู
ในสวนนะคะ
ในสวนนะ
ก็จะลึกอยู่ด้วยนะคะ
ในสวนของพี่นะครับ อืม นี่ทุกคนเดี๋ยวเปรียบเทียบขาน้องดูนะ เอา ไหน
นี่เหรอเท่านี้เลย
นี่ทุกคน โคตรลึกอ่ะ
หัวเข่าเลยนะ
คือ อ่ะทุกคนดู ทางเข้าบ้านพี่
น้ำท่วมนะคะ
นี่
ดูคอกวัวนะคะคือ ก็น้ำล้นน้ำเต็มเลย ก็มีเด็กๆหลายคนนะคะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูอะไร
มีวงนั่งกินเหล้าเลยทุกคน
นี่ทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูอะไร
ไปดูบ้านเราไหมทุกคน
น้ำท่วมคอกงัว นี่ทุกคนน้ำท่วมคอกงัวพี่ นี่ เออ โคตรเท่อะครับ อืม ดูงัวด้วย
ชื่ออะไรทุกคนตั้งชื่อมันหน่อยเลย
โอ้โห น้ำท่วมคอกงัว
ฮะ ไงอะ อะไรล่ะ เจ้าเหยียบว่าเป็นหน่วยเจ้าอยู่น้องอ่ะ
นี่ทุกคนหน้าบ้าน ทุกคนดูหน้าบ้านทุกคน
เฮ้ยเกือบแล้ว
ทุกคนดูในบ้านทุกคน นี่น้ำเข้าบ้านแล้วทุกคน
เออเออเออ โอ้ ว้าย มันถ่ายไม่ได้ทุกคน
โอ้โห ทุกคนดูสิ นี่ถ้าเปิดตูไปนะ น้ำเข้าบ้านทันทีอะครับทุกคน
ทุกคนดูอะไรเรือนี่จมแล้วถีบไปทุกคน จ รถจักรยานเลยนี่นะทุกคนดูเร็ว
นี่ทุกคน นี่น้องหมาทุกคนน้องหมา
น้ำมีหมาด้วย
โอ้โห น้ำท่วมทุกคนดู นี่บ่อปลาของพี่นะบ่อปลาฉลามนะ นี่ พี่เลี้ยงฉลามไว้นะ นี่ โอ้โหทุกคน
ทุกคนว่ามันเข้าบ้านไหมทุกคน
มันเป็นรอบที่สองแล้วนะทุกคนรอบนี้มันหนักสุดนะครับทุกคน อ่ะทุกคนดู โอ้โห พี่ถูกกวาดห้องถูห้องอีกอ่ะทุกคนดู
หัวไม่จม
นี่มันเข้าห้องพี่นะไอ้นี้หน้าประตูด้านนอกนะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวไปกันต่อ โอ้โหทุกคนดูสิ
มีเด็กเล่นน้ำให้ทุกคน
นี่
นี่ไงทุกคน
เอาเรือดำน้ำมาจอดได้นะ
ก็เรือดำน้ำของเขามาแล้วนะ
นี่ทุกคน
กูขอเดียวก็แหละมึง ทุกคนอยากไปเห็นบ้านเราไหม
นี่ นี่ด้านหลังทุกคน น้ำก็เข้านะ ด้านหลัง นี่
ด้านครัวด้านครัว
ด้านหลังบ้านพี่ นี่น้ำก็เข้านะ
อะไร อะไร
โอ้โห ท่วมหนักในรอบสิบปีนะครับทุกคนอือ โอ้โห ทุกคนดูสิ โอเค เดี๋ยวพี่จะเดินให้ดูนะ นี่ต้นมะขามทุกคน โอ้โห ดูสิ น้ำท่วมไปหมดเลยครับทุกคน โอ้โห ดูหมาพี่สิทุกคน มันจะ มันจะกลับบ้านนะทุกคนอือ ดูมันร้องสิทุกคน มันจะกลับบ้านมันกลับไม่ได้นะ นี่ โอ้โห
น่ารักนี่แมว อันหนังเรืออันเนี่ย
นี่ทุกคน โอ้โห หมาจะกลับบ้านทุกคน นู่นมัน
เอ๊ะ
มันจะกลับบ้านทุกคน ดูนะ ดูเส้นทางทุกคน นู่น มันกลับไม่ได้อะครับทุกคน เออ มันไปเที่ยวมาแล้วมัน มันกลับไม่ ไม่ได้อะครับทุกคน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ทุกคนดูสิ โอ้โหน้ำท่วมอ่ะครับโอ้โหจบละ โอ้โหทุกคนดูสิ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูนะ นี่วัวของพี่นะทุกคนอือ หัวชนชนชนมาแล้วร้อยไฟอ่ะทุกคนชนะทุกทุกตาครับทุกคนอือ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ นี่เป็นหัวของพี่นะครับทุกคน นี่ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย แม่ เห็นไหมมัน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 ยักคอนะเมื่อกี้ โอ้โหทุกคนดูสิ น้ำท่วมทางเข้าบ้านพี่อ่ะทุกคนอือนี่รถโอ้โห จมป่ายางบ้านพี่หมดแล้วนะ โอ้โห คนดูสิ น้ำ
เอ๊ะอัดคลิปอ่ะอัดคลิปอ่ะเย้
หวานอัดคลิป
อย่าเอาพวกที่
<laughs>
อย่าเอาพวกที่นั่นทำอะไรนี่นี่
เหมือนมึงเหวออ่ะ นี่ นี่ทุกคนนู้บ้านพี่นะทุกคนเห็นไหม เออ ทุกคนดูสิในป่ายาง โอ้โห จบละจบละ นี่ทุกคนดูน้ำทุกคน ข้าวแล้วครับ
มันได้ทำนี่แหละนี่
อ๋อ
กับบ่ นี่นี่ต้องใจที่บ้านะบ้าว่ามาแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูน้ำหมุนนะคือพี่ชอบมั่งอะครับทุกคน นี่ทุก ทุกคนดูน้ำหมุนทุกคน โอ้โหเหมือนพายุเลยอะ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูสิ นู่นทุกคนบ้านพี่อยู่นู้นนะนู่น เดี๋ยวพี่ขอเอาเรือดำน้ำมาก่อนนะ คือไม่ไหวละ
ผมขออนุญาตนะครับเอาเรือดำน้ำลงสู่น้ำนะครับให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ทุกคนดูถนนเข้าบ้านบ้านพี่นะครับทุกคนดู โอ้โหทุกคนดูน้ำไหลสิ ถนนเข้าบ้านพี่อะ ทุกคนดู โอ้โหเล่นเจ็ตสกีได้เลยนะน้ำไหลแบบเนี้ย ทุกคนดูสิ นี่ถนนถนนดำนะคนเออดูสิ นี่ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห ทุกคนดูโอ้โห นี่ทุกคนโอ้โหทุกคนดู
นักเรียน
ทุกคนดูทุกคนดู
เข้าไปต้องในนักเรียน
โอ้โห
เข้าไปต้อง
ทุกคนดูสิหน้าโรงเรียนของพี่นะเมื่อก่อนอ่ะหน้าโรงเรียนเก่านะ โอ้โห นี่ทุกคนดู โอ้โหทุกคน ดูน้ำสิทุกคน นี่ทุกคนนี่ถนนนะทุกคนอือ โอ้โห นี่ถนนหน้าโรงเรียนเก่าของพี่นะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวพี่ขอข้ามอีกฝั่งก่อนละกัน โอ้โหทุกคนดูสิ นี่ทุกคน โอ้โห โอ้ทุกคนดู ดูในโรงเรียนทุกคน นี่ โอ้โหท่วมยาวไปเลยนะคนนัวท่วมยาวไปสุดถนนเลยนะ โอ้โหทุกคนดูเออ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 ทุกคน ดูสิทุกคน นี่ทุกคนน้ำก็ลดแล้วนะครับทุกคนดูดูในห้องทุกคน ทุกคนดูในห้องสิโอ้โห นี่น้ำท่วมทุกคน
น้ำก็ลดแล้วนะ
โอ้โห น้ำก็ลดแล้วนะครับทุกคน โอ้โห